พร้อมกันหรือยัง ไป เป็นคนชอบลุยให้จีบให้คุยกับใครใครก็ไหว ให้ทำอะไรไม่เคยหนักใจเท่าครั้งนี้เลย เจอมากี่คนถ้าลองว่าสนตะลุยชนไม่ถอย เจอเธอสักหน่อยต้องใส่เกียร์ถอยก็คราวนี้ สวัสดีครับ
อยากจะคุยยังไม่กล้าเลยแต่นานว่าเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรก็เกรงจนช้า เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปวดปอดคิดแล้วมันปวดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปวดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
ตำราที่มีก็จำขึ้นใจก็เอามา เอาใจอย่างไรพูดจาอย่างไงก็ซ้อมหน้าดู พอเจอกับเธอ จิตใจกระเจิงกระจายไปไหนไหน ยังกลัวเลยไปต้องอึดอัดใจอยู่อย่างนี้
อยากจะคุยยังไม่กล้าเลย ขนาดเราเคยเป็นเสือปืนไวแต่กับคนนี้ไม่รู้เป็นไง เจอที่ไรก็เกรงจนช้า เจอเธอกี่ครั้งก็ยังปอดปอดคิดแล้วมันปอดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปอดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย ไหว สวัสดีทุกคนเลย เจอกี่ครั้งก็ยังปวดปอดคิดแล้วมันปวดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปวดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย เจอกี่ครั้งก็ยังปวดปอดคิดแล้วมันปวดปอดต้องถอยทุกครั้งเลย เจอกี่ครั้งไม่ไหวปวดปอดคิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆเลย
มันกันต่อเลยดีกว่าครับ
แบกทุกคนมาหมดเลยหัวใจไม่เคยเลยก็รักสักกองใหญ่ใหญ่
ขึ้นอยู่ที่เขาจะเข้าใจนะรักเราใส่ใจ และดูฝืนก็ชุดทิ้ง หารคูณบวกลบตามใจ
มองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มีเดียพอไหม
อย่างเนี้ยดีมา
เปิดอกเปิดใจเดินหน้ามา รักเต็มอัตรา มาแบบจริงแล้วไม่มีไก่
ไม่โอไม่โม้ใครต่อใครหรอกวัดกันที่ใจ ของเราเนี่ยมันรักแท้
หารคูณบวกลบตามใจ
มอมมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มีเดียพอไหม
อย่างเนี้ยดีมา
โจ กระหม่อมกระแมมนิดเก่าวันละหน่อยโกไม่ค่อยบ่อย
เก๊แค่บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่างอย่างที่ชอบไง ไม่ฟงไม่ฟงไม่เปื่อน
กระหม่อมกระแมมนิดเข้มแค่นิดหน่อย
เที่ยวไม่เห็นบ่อย
คมก็บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่างอย่างที่ชอบไงเฟ้นมาถูกใจหรือเปล่า
หารคูณบวกลบตามใจ
มอมนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่
หัวใจอย่างแท้นี่ไง
มีเดียพอไหม
บอยสเก๊าท์ดีไหม
กระหม่อมกระแมมนิดเกาวันละหน่อยโกไม่ค่อยบ่อย
เก๊แค่บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่างอย่างที่ชอบไง ไม่ฟงไม่ฟ้าไม่เปื่อนกระหม่อมกระแมมนิดเข้มแค่นิดหน่อยเที่ยวไม่เห็นบ่อย
คมก็บางครั้ง
แต่ใจน่ะเต็มร้อยร้อยเต็มทุกอย่างอย่างที่ชอบไงเป็นมาถูกใจหรือเปล่า ยกหน่อยนะ แอบฝึกจนถึงเราเริ่มเข้าที หัดอยู่แต่เพลงนี้ตลอดเลย ซ้อมร้องมันทุกวันจนเริ่มเคยใจร้องทุกงานจนชักอาย ชอบไปตรงเนื้อเพลงจำง่ายดี บวกทำนองอย่างนี้ยิ่งถูกใจ ร้องแล้วมันได้ feel และเกินไปโดนเชิญเมื่อไหร่เพลงหากิน
จีบก็เพลงนี้
ร้องไม่เคยผิดไม่คิดเอาเพลงอื่น
สอบผ่านก็เพลงนี้
สอบตกก็เพลงนี้ จะร้องให้ฟรีอยู่แล้ว เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แปลว่าคนชอบเพลงนี้ อาจแหบอาจเพี้ยนบางที อย่าโหอย่าหาให้ใจเสีย ชอบอีตรงเนื้อเพลงจำง่ายดี บวกสำนองอย่างนี้ยิ่งถูกใจ ร้องแล้วมันได้ feel และเกินไปโดนเชิญเมื่อไรเพลงหากิน
จีบก็เพลงนี้
อกหักก็เพลงนี้ ร้องไม่เคยผิดไม่คิดเอาเพลงอื่น
สอบผ่านก็เพลงนี้
สอบตกก็เพลงนี้ จะร้องให้ฟรีอยู่แล้ว เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แปลว่าคนชอบเพลงนี้ อาจแหบอาจเพี้ยนบางที อย่าโหอย่าหาให้ใจเสีย เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แปลว่าคนชอบเพ งนี้ อาจแค่ปัดเพี้ยนบางที อย่าโหอย่าหาให้ใจเสีย เอะอะก็ขอบรรเลง ก็แบบว่าคนชอบเพลงนี้ อาจแค่ปัดเพี้ยนบางที อย่าโหอย่าหาให้ใจเสีย
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ไว้ลายกันทุกๆคนเล
สวัสดีคร
ย
สวัสัดีครับ
บ
วันนี้พวกเราบอยสเก๊าท์ทั้งสามคนดีใจมากเลยนะครับที่เห็นเพื่อนๆเยอะแยะขนาดนี้ เพื่อนๆรู้ไหม ที่นี่เป็นฐานทัพของเราไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนในโลกเปิดเผยที่นี่เป็นแห่งแรกเลย
ใช่แล้ว และเมื่อเพื่อนๆมาเยี่ยมเราถึงที่เนี่ยนะ ดิฟนะก็รับรองเลยว่าเพื่อนๆทุกๆคนน่ะจะต้องได้รับความมันและความสนุกกลับไปบ้านอย่างแน่นอน
ถูกต้องที่สุด อ่าแล้วโจกับดิ๊บรู้หรือเปล่ายังมีพวกเพื่อนๆเราอีกเยอะแยะเลยนะที่พลาดโอกาสเข้ามาชมฐานทัพของเราในครั้งนี้
ใช่ใช่ใช่รู้มาเหมือนกัน
อันนี้ตาแล้วก็โจดิ๊บต้องขอแสดงความเสียใจไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
อืมอ่า ว่าแต่ว่าเพื่อนๆรู้ชื่อการปฏิบัติการครั้งนี้ของพวกเราหรือยัง
รู้หรือยังเอ่
รู้ยังเอ่ย
ย
อ่ะเขาบอกว่ายังไม่รู้ถ้ายังไม่รู้นะพวกเราจะเฉลยให้ฟังหนึ่งสองสาม
อ่ะ สองสาม
บอยสเก๊า
บอยสเก๊า
ไว้ลายไม่ใช
ไว้ลายไม่ใช่
่
เล่นเล่น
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 เฮ้ย
อ่ะเป็นไง เท่ไหมชื่อการปฏิบัติการน่ะ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ฐานทัพของพวกเราเป็นอย่างดี ก็เอาไว้ต้อนรับพวกเพื่อนๆไงล่ะครับ
ใช่แล
รับรอง้เลยนะครับ
ว
ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ เพื่อนๆอ่ะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยล่ะ
ชัวร์ที่สุด เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วนะขอเชิญเปิดใจและรับเอาความสนุกและความมันไปให้เต็มที่เลย